ทุกคนครับ เราจะเขียนตัวร้ายยังไง ให้มีมิติ หนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดครับที่เราต้องเข้าใจครับคือ เป้าหมายต่างๆครับของตัวละครหลักของเราต้องมาพร้อมกับอุปสรรค และความคิดความเชื่อของตัวละครหลักของเราต้องถูกท้าทาย เพื่อให้มันเกิด conflict หรือการขัดแย้งในเรื่องราวครับ เพราะถ้าเรื่องราวของเราไม่มี conflict เราก็จะไม่มี story ซึ่ง conflict อันนั้นครับมันก็คือ antagonist หรือตัวร้ายของเรื่องราวครับ มันแปลว่าการเขียนตัวร้ายครับก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดของการสร้าง story ให้มันสนุกและน่าติดตามสำหรับคนดู ซึ่ง antagonist ครับ คนไทยก็จะชอบคิดว่ามันคือตัวร้ายถูกไหม แต่มันไม่ใช่เสมอไปเว้ย antagonist ครับในภาษาอังกฤษครับ มันสามารถเป็นสังคมที่ตัวละครอยู่ก็ได้ ที่เป็นตัวร้าย มันอาจจะเป็นธรรมชาติที่ตัวละครอยู่ หรือแม้กระทั่งจะเป็นตัวเขาเองก็ได้ครับที่เป็นตัวร้าย มันไม่ได้เจาะจงครับว่า antagonist ครับต้องเป็นคนนะ จากหนังสือ The Art of Dramatic Writing Lajos Egri ได้เขียนไว้ครับว่า เราจะไม่มีกีฬาหากเราไม่มีการแข่งขัน เหมือนกันครับ มันจะไม่มีเรื่องราวหากเราไม่มีการขัดแย้ง ตัวร้ายที่น่าติดตามเหมือนกับการเขียนตัวละครหลักของเรา ต้องมีความคิดต้องมีความเชื่อ หรือสิ่งที่เรียกกันว่า beliefs ของตัวละครครับ ที่มันจะตรงกันข้ามกับตัวละครหลักของเรื่องราว ปัญหาการเขียนที่ผมชอบเห็นคือ การที่คนเขียนบทหลายๆคนครับ ชอบเห็นด้วยกับมุมมองหรือความคิดความเชื่อของตัวละครหลัก ปัญหาที่ตามมาครับคือ มันทำให้ตัวร้ายมันกลายเป็นแค่ตัวละครมิติเดียว ที่เราคนดูสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ว่า เอ้ย ตัวละครตัวนี้ครับเป็นตัวร้าย ตัวละครตัวนี้ครับเป็นคนดี และนี่เป็นปัญหาที่ใหญ่มาก เพราะมันจะทำให้หนังและเรื่องราวของคุณดูง่าย หรือขาวดำมากจนเกินไป ซึ่งที่มันเป็นแบบนี้ เพราะคนเขียนบทไปให้ความสำคัญกับความคิดความเชื่อของตัวละครหลักมากจนเกินไป จนลืมที่จะสร้างตัวร้ายที่คู่ควรกับตัวละครหลักของเรา และวิธีที่ทำแบบนั้นที่ผมพูดไปครับ คือ beliefs ของตัวละคร แต่ beliefs หรือความคิดความเชื่อของตัวละคร มันจะไม่มีค่าเลย ถ้าหากความคิดความเชื่อของตัวละครหลัก มันไม่ถูกท้าทายโดยความคิดความเชื่อของตัวร้ายครับ เพราะมันจะเป็นสิ่งที่ผลักให้ตัวละครหลักต้องเจอกับอุปสรรคต่างๆ ที่ทำให้เขาต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองใหม่ กับความเชื่อของเขา กับความคิดของเขา กับความต้องการของเขาว่ามันถูกหรอ และนี่ครับการมาปะทะกันครับระหว่างทั้งสองความคิดครับที่แตกต่างกัน เราเรียกมันว่า philosophical conflict ครับหรือการขัดแย้งระหว่างความเชื่อที่แตกต่างกันของตัวละคร และนี่ครับคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเวลาเราเขียนตัวร้ายครับหรือว่า antagonist ของเรื่องราวขึ้นมาให้มีมิติ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับทุกคนใน Batman The Dark Knight Batman พยายามที่จะกำจัดอาชญากรแก๊งมาเฟียต่างๆ ให้หมดไปจากเมืองกอตแทมเพื่อให้เขาสามารถสร้างระเบียบกฎหมายในเมืองกอตแทมเพราะเขาเชื่อว่าประชาชนต้องการระเบียบทางกฎหมาย เพื่อให้ทุกคนอยู่กันอย่างสงบสุข แต่ความเชื่อเหล่านี้ก็ถูกท้าทายโดย The Joker เพราะโจ๊กเกอร์มีความเชื่อที่ว่าวิธีที่ดีที่สุดในการใช้ชีวิตคือการไม่มีกฎระเบียบ และสิ่งที่โจ๊กเกอร์ทำคือท้าทายความคิดของแบทแมน เขาพยายามที่จะแสดงให้แบทแมนเห็นครับว่าทุกคนในเมืองกอตแทมจะหักหลังกัน เมื่อไหร่พวกเขาเข้าตาจน โจ๊กเกอร์เป็นตัวละครที่แสดงให้แบทแมนเห็นถึงด้านมืดของมนุษย์ และสุดท้ายโจ๊กเกอร์ก็สามารถทำได้ สามารถท้าทายความเชื่อของแบทแมนได้สำเร็จ หลังจากการดึงเอาฮาร์วีย์เดนเข้าสู่ด้านมืด อย่างที่ผมพูดไป ความเชื่อของโจ๊กเกอร์มันคือขั้วตรงข้ามกับของแบทแมนและเป็นความเชื่อที่ต่อต้านซึ่งกันและกัน เหมือนกับตัวละครหลักของเราครับ antagonist หรือตัวร้ายของเรื่องราวต้องมีความเชื่อที่ชัดเจน ต้องมีความต้องการภายนอกที่ชัดเจน หรือ want และการที่เขาเนี่ยจะ take action หรือดำเนินการหาวิธีต่างๆครับเพื่อทำสิ่งนั้นให้สำเร็จที่สุดท้ายครับมันจะบังคับให้ตัวละครหลักของเราต้องตอบโต้กับการกระทำของตัวร้าย และเมื่อไหร่ที่ตัวละคร 2 ตัวละครเนี่ยมาปะทะกัน มันต้องมี impact มันต้องมีผลกระทบต่อเรื่องราว ซึ่งมันหมายความว่าทุกๆ ครั้งที่พวกเขามาปะทะกันเนี่ยตัวละครไม่ว่าจะเป็นคนใดคนหนึ่งต้องสูญเสียอะไรบางอย่างไป sacrifice มันต้องมีผลที่ตามมาที่ตัวละครต้องจ่ายไป และผ่านการสูญเสียสิ่งนั้นไป ที่คนดูจะเห็นถึงความสำคัญของความเชื่อและความต้องการของตัวละครในแบทแมนโจ๊กเกอร์ก็ได้ฆ่าเรเชลไป และทำลายความเป็นมนุษย์ของฮาร์วีย์เดนจากการตายของเรเชลแบทแมนได้สูญเสียคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาไป คุณเห็นไหมครับว่า การต่อสู้ของเขาและโจ๊กเกอร์ได้ทำให้เขาเนี่ยสูญเสียอะไรมากมาย
I was meant to inspire good, not madness, not death.
จนมาทำให้แบทแมนครับกลับมาคิดครับว่าความเชื่อความต้องการของเขาเนี่ย is it worth fighting for มันคุ้มค่าสำหรับตัวเขาเองไหม ที่จะต่อสู้เพื่อสิ่งสิ่งนี้ เพื่อสิ่งที่เขาเชื่อ เพื่อสิ่งที่เขาต้องการ นี่ครับคือสิ่งที่จะสร้าง Impact นี่คือสิ่งที่จะส่งผลกระทบทางความรู้สึกต่อคนดู และมันจะทำให้คนดูอยากที่ติดตามเรื่องราวของคุณ อยากที่ติดตามตัวละครของคุณ และสิ่งที่สำคัญที่สุดครับคือมันจะเป็นประตูเปิดทางสู่การเปลี่ยนแปลงของตัวละครของคุณครับ หรือว่า character change เพื่อที่จะทำให้เขาสามารถเอาชนะ และก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ ที่เข้ามาท้าทายความคิดความเชื่อของเขา และสามารถทำให้เขาสามารถบรรลุความต้องการของเขาในตอนสุดท้ายคำถามสุดท้ายครับที่หลายๆคนครับอาจจะมีคือ ตัวร้ายของเรื่องราวหรือ antagonist เนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงไหม ต้องมี character change ไหมคำตอบครับคือไม่จำเป็น เพราะอย่าลืมครับว่าเรื่องราวหรือ story ของเราเนี่ยมันเป็นของตัวละครหลัก มันไม่ใช่ของตัวร้าย ตัวร้ายครับเป็นเพียงแค่สิ่งที่จะผลักให้ตัวละครหลักของเราเจอกับอุปสรรคที่ใหญ่ยิ่งขึ้น และท้าทาย ที่สุดท้ายมันจะเป็นตัวที่เปลี่ยนแปลงตัวละครของเราในตอนจบ ที่มันจะออกเป็นข้อคิดให้กับคนดู สุดท้ายครับ การมาปะทะกันระหว่างความคิดความเชื่อ ความต้องการของตัวละครหลัก และตัวร้ายของเรื่องราว มันควรจะเป็นสิ่งที่ผลักให้ตัวละครต่างๆ ต้องสูญเสียอะไรบางอย่างไป ที่สำคัญกับตัวเขาเอง และเขาต้องยอมเสียสละสิ่งสำคัญเหล่านี้ไปในชีวิตของเขา เพราะมันจะแสดงให้คนดูเห็นถึงความสำคัญของความเชื่อ ความสำคัญของความต้องการของเขา และสุดท้ายมันก็จะผลักให้ตัวละครเราเกิดการเปลี่ยนแปลง เพื่อรับมือกับอุปสรรคที่อยู่ตรงหน้าเขา และนี่ครับคือสิ่งที่จะมอบมิติให้กับตัวละครต่างๆในเรื่องราวของคุณครับ